เฮ้ย มันจะฟันลุง มันจะฟันลุง
กลัวที่ไหน ฟันดิ มึงอยากฟันมึงก็ฟันเลย ฟัน กูบอกให้ฟัน ฟัน เฮ้ย
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ ในวันนี้ผมมากับลุงชายนะครับ
ทักทายครับ
วันนี้เราตั้งใจจะมาใช้งาน พวกพรานป่านะครับที่เคย กระทำไม่ดีกับผมเอาไว้นะครับ เราจะทำยังไงลุง
ใช้งานนิดหน่อย
ใช้งานเนี่ย
อาจจะใช้แรงงานคนหน่อยนะวันนี้
อ่ะฮะ ดีไหมลุง
ดีแล้วนะ
เราก็ไม่ต้องออกแรงด้วยอะดิ
ใช่
แล้วว่าแต่มันจะทำไหวไหมข้าวก็ไม่ได้กิน
ให้มันทำ
แล้วทำไม่ไหวอ่ะ
ก็ปล่อยให้มันนอนตายไปเลย
ต้องให้เข็ดนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราใจดีเนี่ยไม่ได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับนี่ฮะมันอยู่นี่นะนั่ง เหมือนนั่งแบบว่ายอมรับผิดไปแล้วนะครับทุกคนนะ แต่ก็ยังไม่ปล่อยตัวไปง่ายๆนะครับทุกคนนะ ใช่ไหมลุง
ถูกต้อง
โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะใช้อะไรนะครับวันนี้ เพราะว่าบ้านมันเรายึดไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวได้ดูนะว่า มันจะทำกันได้หรือเปล่านะครับ ไปครับทุกคน
เฮ้ยเร็วลุกขึ้น ไป ถึงเวลาใช้แรงงานเร็ว เร็ว เฮ้ยให้เพื่อนมึงลุกขึ้น ประคองมันไป เร็ว เร็วดิวะ
อ้าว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 
เฮ้ยไอ้ใบให้เพื่อนหูปากดิ
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าวันนี้จะให้ทำอะไร เฮ้ยลุงมันบอกมันขี้เกียจ
เรื่องมึงมึงก็ต้องทำ ไม่ทำโดนเตะเว้ย
เดี๋ยวจะลุงจะให้ยืมใช้มีดลุง ตัด แล้วก็อีกคนหนึ่งช่วยลาก อันนี้จะมาตัดไม้กัน ไอ้พรานมันเข้าใจไหมเนี่ย
เร็ว
เฮ้ย ให้กินดีไหมเนี่ย
โอ้ได้ปะ โอ้ใช่เลยที่ใหญ่
อ๋อนี่ นี่ไงต้นไม้ ให้ทำตรงนี้แหละลุง ลุงเราให้ทำตรงนี้แหละนะตรงเนี้ยเห็นไหม มีไม้ไผ่อยู่ โยโยโยดองเลยโย โย เดี๋ยวว่าไปตัดที่ไหนดีลุง
ข้างหน้านู่นก็ได้
ข้างหน้านะ
เร็ว
เอายืนมือนี่ อันนี้ต้องเคลียร์ละต้องเคลียร์ละ
เฮ้ยไป ไป
มันไม่เอาไว้ลุง
ไป
วันนี้พุ่งไม่เอาบะหมี่อะพุ่งไม่ได้กินข้าวนะ ถ้าพุ่งไม่ทำอ่ะ ทำ
เพื่อนมาเอาผ้าใบไปแล้วเหรอ
เฮ้ยน่าจะมาเอาไปละ
เร็ว
มีคนมาเอาหลังคาไปแล้วนะครับ ทุกคน
เอา ผมติดใส่บิดแน่
เฮ้ย นู่น เร็ว
เร็ว
มันยืนมองหน้าเฉยเลย
ไป
ได้ใช่ปะแหละ
ตัดไม่เป็นนะมันบอก
ตัดดิ ตัดไปที่พวกมึงตัดเนี่ย
ไปเพื่อนมึงว่านอนสอนง่ายมึงเนี่ยว่านอนสอนยากจริงๆเลย กูขอสักทีแหละมึง กูขอนะถือว่ากูขอ มึงไม่ทำใช่ไหม
เออนั่นแหละ
เร็ว เร็ว
เฮ้ยอย่าตุกติก
ไอ้นี่
ลากมา
เฮ้ย มาช่วยเพื่อนมึงลาก มึงเห็นในกระเป๋ากูไหมมีอะไรเนี่ย
เมื่อแล้ว
เร็ว
ลากให้เหมือนคนมีแรงหน่อย
ทำตนให้เป็นประโยชน์ เออ ต้องอย่างนี้ มึงอ่ะ มึงตัดเร็ว ขอเคี่ยนมึงทีหนึ่ง เร็ว
เฮ้ย อย่านะเว้ย
ในกระเป๋ามีนะ ทีเดียวเลยนะ
ยิงทิ้งไง
ทีเดียวเลยนะ บอกไว้ก่อนนะ
มึงเป็นอากาศเส้นแล้ว
เร็ว เร็ว
เดี๋ยวจบงานนี้มึงรู้กัน
จบงานนี้มีเซอร์ไพรส์
นั่นเลยนั่นแหละ
เอาตัดให้หมด
ก็
เออ เอามึงเร็วดิ เอาเล่มเดียวพอ ช่วยกันลาก เอาไอ้นี่
คือ
ขอสักทีได้ไหม
เคียนแม่งเลย
เชื่อเชื่อ เออ
ไป
เออเนี่ย มืออยู่ มือเชื่อ
เร็ว เฮ้ย
เดี๋ยวจะโทรทำไมเนี่ย
เอาเร็ว บ่นอะไร ปล่อยไปมึงก็เหมือนเดิมดูมึง 3-4 วันแล้ว พฤติกรรมมึงยังไม่เปลี่ยน วันนี้มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ เอา ตัดเสร็จแล้วไว้ไหน ตัดเสร็จแล้วลากเอาไปไว้ไหน
ตัดให้หมด ทำใหญ่ๆตัดให้หมด
มึงห้าวเหรอ
เร็ว
โอ้โหแค่แค่นี้
ตัดให้หมด ไม่หมดโดนเตะ
ใช่
วันนี้ปล่อยมันให้เสือกินคนไหนดี
ตัวนั่นแหละ ตัวที่กำลังถือมีดเนี่ย ตัวนี้ตัวส้นตีนเนี่ยต้องโดน
ไอ้บ้ายนี่ยังรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง
ขี้เชอ
ไอ้บ้ายนี่กูจะปล่อย มีโอกาสรอดเยอะ
นี่ท่านใหญ่ๆตอนนี้
แต่นี่มันคิดจะเล่นตลบหลังตลอดเลย เดี๋ยว
ตอนใหญ่อาจารย์เร็ว ให้เธอเนี่ยถ้าคิดตรงเต็งอะไร เครื่องในมึงเละแน่
เอา ลากสิ มึงอะลาก โอ้ยสบายเว้ย
เร็ว
ไอ้บอย ไปลาก
จับเพื่อเยอะเลยแก
เฮ้ย
ไอ้นี่เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวทำงานนี้เดี๋ยวรู้กัน
ทำกูไว้เยอะด้วยมึง ไอ้บอย 1 2มาลาก เฮ้ย มาลาก กระซิบละ
เฮ้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
มึงเห็นไหมในตัวลุงมีอะไร กระซิบกันด้วยนะได้ กูไม่ได้อะไรกับไอ้ใบละมึงคนแรกเลยเดี๋ยววันนี้ ถ้าคิดจะตุกติกเดี๋ยวจะทำให้ดู เอาเร็ว ช้าจังเลย เอาเห็นที่เห็นไล่ก่อกวนคนอื่นเขาเก่งจังเลย
วันนี้ ขอใช้แรงงานหน่อย
มีรางวัลมีรางวัลไอ้ใบมีรางวัล เฮ้ยมันโชว์อ่ะ มันโชว์ฟักเฉยเลยลุง
เดี๋ยวจะมานี้เดี๋ยวว่ากัน
ดีมากไว้ดีมาก วันนี้มีรางวัลจะตอบแทนเอง มีอะไรจะให้เองดูอย่างสะใจแน่นอนไม่ต้องกลัว มึงคิดจะตกติกแล้วก็ เดี๋ยวมึงได้รู้แน่ ไปไปลาก เฮ้ยตัดนานจัง เฮ้ยมันส่งซิกกันด้วยว่ะลุง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไอ้นี่มันไม่เข็ดจริงๆว่ะ โอ้ยตัดเหมือนคนไม่มีแรงเลยเว้ย เอาพอ ไปซาฟ้า ไปซาฟ้าลิชีไปลิชี
เร็ว เร็วดิวะ
มึงรู้จักบ้องเดียวไหม ไม่มี
เร็ว
อีละเมย
มันไม่ทำลุง มันบอกว่าไม่มีที่ยาสูบมันไม่ทำ ใช่ไหม
เมยเนี่ย
มึงเอาไหม เอาไหม มึงดู เร็ว
ทวี แค่
หนึ่ง
ทำธุระก่อน
โอ้โหเลยครับ
เดี๋ยวดิ อีเนี่ย
โอ้โหเลยโอ้โหก็เลยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ช้ากว่าโหยงุนหงิดมึงละ
ไปขี้ก่อน
มาสับฟ้า คอยลากมาสับฟ้า
ป่าชินีคือ
เฮ้ยเร็วดิวะ
เออ สับฟ้าสับฟ้าสับฟ้าเข้าใจไหม เพ่เดอเช
เร็ว
แตะแตะมา
เอ็งบอกเพื่อนมาให้เร็วๆหน่อย เร็ว อย่ามาอยู่ เฮ้ยสับดีๆดิ
ไปกะใส่ยีไปใส่เอ
สับดีๆ
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยมันจะฟันลงมันจะฟันลง
กลัวที่ไหน ฟันดิ มึงอย่าฟันมึงก็ฟันเลย ฟัน กูบอกไม่ฟัน ฟัน เฮ้ย ว่าไงวะ ฟันดิวะ เฮ้ยกูทำให้ดู นี่ ลงไป
ลุง ให้มันทำ
เอาอย่างงี้ เร็ว เร็ว มึงทำ เร็ว เร็ว
เฮ้ย
มันเล่นไม่นานนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้จบงานที่ค่อยว่ากัน มันจะแค่จะเอามีดฟันกูด้วย
ทำไมมันไม่ฟันอ่ะ
เดี๋ยว ค่อยว่ากัน
มันฟันไม่ได้นะเมื่อกี้ลุง มันถ้าฟันเขาถ้ามันฟันได้มันฟันเลยนะมะดูทรงละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีรางวัลตอบแทนมันอยู่
ลองดีๆมีดกูตื้อหมด
ทำแม่น้ำใหม่ๆนะ
มันบอกมันอยากเจอลุง
เดี๋ยว รู้เรื่องเลย
มีกูไม่เลย
ได้ เดี๋ยวจัดให้หน่อย ว่าจะปล่อยมึงไปแล้วนะ แต่หลบหลังอีก ไม่คิดจะเข็ดเลย จัดให้เดี๋ยวจัดให้
ทำให้มันมีคนมีเรื่องมีแรงหน่อยเฮ้ย
ลุง ลุงครับ ไป เราไปหาวิธี
เดี๋ยวนี่เก็บไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวมึงไปกับกู ส่วนมึง ทำงานอยู่นี่ คิดตกติงอะไร ใส่มึงกระจายแน่
ไป
มึงไป เฮ้ย
เอาลุง
ตัวเยอะ
ลุง ให้ของมันด้วย
เรื่องมึงเนี่ยแหละ
อันนี้ไม่มีของไม่ขยับ
เอา
เฮ้ยไม่ต้องให้ลุง ให้ทำไมเรา
ไม่ต้องมึงไปกับกู เร็ว
เอาเร็วดิ เร็วดิวะ
กูกลับมาวันนี้ต้องซักผ้าให้เสร็จ ไม่ใช่โดนเตะ
ไม่เสร็จ รู้เรื่อง เดี๋ยวจะปล่อยมันไปแล้วไอ้เนี่ย ดีอยู่ แต่มันคิดจะหนีมึงหนีให้รอดนะข้าวกับมึงก็ไม่ได้กินนะ ป่าแค่นี้กูตามมึงสบาย
เฮ้ยทำไป
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมึงโดนด้วย มึงหนีร้อนมึงก็เอานะ ข้าวมึงก็ไม่ได้กินนะ มึงอย่าคิดตุกติกนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ห้างนะครับ อันนี้ต้องสั่งสอนนะครับ โอเคทุกคน